จะพามาดูการแต่งรถที่สวยแล้วก็แต่งซิ่งได้โดยที่ไม่ต้องกลัวตำรวจนะครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์นะครับที่นี่เลยสุขสวัสดิ์หกสิบสี่นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพามาดูการแต่งรถที่ สวยแล้วก็แต่งซิ่งได้โดยที่ไม่ต้องกลัวตำรวจนะครับผมมาเลยครับคันแรกจะเป็น Isuzu Mu X นะครับผมตัวนี้ ป้ายแดงแจ๋มาเลยนะครับผม ลูกค้าที่นี่ลูกค้ารวยทั้งนั้นเลยนะพี่นะ นี่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ดี เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Cosmic ครับ รายละเอียดล้อจะเป็นสีดำนะครับทั้งวง ซี เอ็น ซี ข้างก้านแดงนะครับผมแล้วก็ขอบเป็นสีแดงนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะพี่ตัวนี้ ก็จะเป็น ซี เอ็น ซี Cosmic นะครับผม ก็จุ๊บจะเป็นจุ๊บ Cosmic นะครับผมงานเลเซอร์นะครับ Cosmic เลยนะครับผมเป็นล้อของแท้เลยนะครับแล้วก็รัดด้วยยาง Cosmic อ่า Raptor เอช ที นะครับผมตัวนี้เบอร์ยางจะเป็นสอง หก ห้า หก สิบ สิบแปดยางปีสองสามนะครับผมตัวนี้เลย นี่นะครับยางนุ่มเงียบนะครับ ก็สเปคล้อนะครับผมจะเป็นขอบสิบแปด กว้างเก้านิ้วออฟเซ็ตอยู่ที่สิบแปดนะครับผม แล้วก็มาชมล้อหลังกันครับผมจะเป็นตัวเดียวกันสเปคเท่ากันทั้งสี่วงเลยนะครับผม ไม่ยื่นไม่ล้นแน่นอนครับตัวนี้ใส่ใน Isuzu Mu X นะครับ รถสีขาวคิ้วสีดำตัดด้วยล้อสีแดงสวยงามมากครับผมลงตัวจริงๆ สวยไหม สวยมากครับ แล้วก็ต่อไปครับผมอีกคันหนึ่งนะครับป้ายแดงเหมือนกันเลยพามาชมกันครับ ตัวนี้จะเป็น Toyota Revo นะครับผมเป็นตัวพิเศษ จี อาร์ Sport นะครับผมตัวนี้นี่เลย รถสีดำใส่ล้อสีดำด้านนะครับผมดุๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแบรนด์ Cosmic เหมือนกันครับชื่อลาย เอ็กซ์ ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า อาร์ นะครับผม สีดำด้านทั้งวงนะครับผมสวยงามมากนะครับสเปคล้อข้างหน้าจะเป็นขอบสิบแปดกว้างเก้านิ้วนะครับผมออฟเซ็ตอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับผมตัวนี้ รายละเอียดเส้นสายสวยงามมากนะครับผม สีดำด้านหยอดแดงด้วยนะครับผมสวยงามจริงๆครับ แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับผมน็อตจะเป็นน็อต Racing Gear นะครับผมเป็นสี Hyper Black นะครับ เป็นน็อตของ Cosmic นะครับน็อตแท้นะครับผม แล้วก็พาไปชมสเปคล้อหลังกันครับผมสเปคล้อหลังจะเป็นขอบสิบแปดกว้างสิบนิ้วนะครับผมตัวนี้ขอบ สิบแปดกว้างสิบนิ้วออฟเซ็ตอยู่ที่ยี่สิบนะครับผมตัวนี้นะครับไม่ยื่นไม่ล้นเหมือนกันครับ เอ็กซ์ ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า อาร์ นะครับโมเดลนี้นะครับผมจำให้ชื่นใจเลยนะครับ รัดด้วยยาง Cosmic Tire เลยนะครับ ที วัน อาร์ เอส สอง ห้า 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 สิบ สิบแปดนะครับผมตัวนี้เลยยางปีสองสามนะครับ ดูข้างหน่อยพี่ไม่ยื่นไม่ล้นนะครับดูได้เลย เป๊ะเลยครับ นะครับผมมาครับผม สวยจริงๆนะครับผมลงตัวทั้งสองคันเลยนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์นะครับผม ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์นะครับผมสุขสวัสดิ์หกสิบสี่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ในคลิปนะครับผมเดี๋ยวดูใต้ลิงก์นะครับผมแล้วก็สนใจสินค้านะครับทักเข้ามาในเพจหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์นี้นะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ